นายกองค์การบริหารส่วนตำบลจ้างบุตรชายของตนเองเป็นพนักงานจ้างเหมาบริการผลจะเป็นอย่างไร สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับคลิปนี้ผมได้นำเอากรณีศึกษาซึ่งเป็นแนวคำพิพากษาของศาลปกครองนะครับกรณีที่นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ย ได้จ้างบุตร จ้างบุตรชายของตนเองเนี่ยนะครับเข้ามาทำงานเป็นจ้างเหมาบริการขององค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ ในข้อเท็จจริงก็คือว่า นายกอบตเนี่ย เป็นผู้ฟ้องคดีนะครับ ได้ ถูกร้องเรียน ว่ามีส่วนได้เสีย ในการในการทำสัญญาจ้างบุตรชายของตนเองเนี่ยเป็นพนักงานจ้างเหมาบริการขององค์การบริหารส่วนตำบลเพื่อขับรถแบ็คโฮ ซึ่งนายอำเภอเนี่ยก็ได้มีคำวินิจฉัยให้นายกอบตพ้นจากตำแหน่ง จากเหตุเป็นผู้มีส่วนได้เสียทางอ้อมในสัญญาดังกล่าวนะครับ นายกอบตจึงได้ฟ้องศาลปกครองเพื่อขอให้เพิกถอนคำวินิจฉัยของนายอำเภอ ศาลปกครองสูงสุดได้พิจารณาว่าการทำสัญญาพิพาทเนี่ยเกิดจากในพื้นที่อบตประสบปัญหาน้ำท่วมขังโดยมีผักตบชวาเนี่ยเต็มลำคลอง อำเภอได้มอบรถแบ็คโฮหนึ่งคัน แต่มิได้จัดส่งพนักงานขับรถมาด้วย และพนักงานขับรถคนเดิมเนี่ยก็ได้ลาออกไป แม้จะมีการประกาศรับสมัครคนใหม่แต่ไม่มีผู้ใดมาสมัคร การที่ที่ประชุมสภาอบตมีมติเห็นชอบให้จ้างพนักงานกำจัดวัชพืชในลำคลองย่อมแสดงให้เห็นว่ามีความจำเป็นที่จะต้องเร่งแก้ไขปัญหา โดยขณะทำสัญญาเนี่ยบุตรของผู้ฟ้องคดีก็คือนายกอบตเนี่ย เป็นผู้ที่บรรลุนิติภาวะแล้ว นายกอบตจึงไม่มีหน้าที่อุปการะเลี้ยงดูตามกฎหมาย และแม้ว่าบุตรเนี่ยจะมีหน้าที่ตามกฎหมายในการอุปการะเลี้ยงดูบิดา แต่ไม่ปรากฏว่ามีการนำรายได้จากค่าจ้างเนี่ยไปอุปการะเลี้ยงดูผู้ฟ้องคดีก็คือเลี้ยงดูนายกอบตเนื่องจากว่าต่างดูแลตัวเองได้และไม่ได้อยู่ในบ้านเดียวกันนะครับ การที่นายกอบตทำสัญญาจ้างบุตรซึ่ง จบวุฒิปวชทางด้านก่อสร้างในอัตราเดือนละ เก้าพัน บาทซึ่งต่ำกว่าอาชีพเดิมที่เป็นช่างประจำอยู่ ที่อู่ของเอกชน ประกอบกับอบตเนี่ยมีค่าใช้จ่ายด้านบุคลากรจะเกินกว่าร้อยละสี่สิบของงบประมาณรายจ่าย จึงจำเป็นที่ต้องใช้วิธีการจ้างเหมาบริการเพื่อประหยัดงบประมาณ เมื่อผู้ฟ้องคดีก็คือนายกเนี่ยไม่ได้รับประโยชน์โดยทางตรงหรือทางอ้อมจากการทำสัญญาดังกล่าว การทำสัญญาพิพาทจึงเป็นไปเพื่อประโยชน์ของประชาชนในพื้นที่เป็นสำคัญ กรณีจึงยังฟังมิได้ว่าได้กระทำไปเพื่อประโยชน์ของนายกอบต.โดยเฉพาะเจาะจง ผู้ฟ้องคดีจึงไม่ถือเป็นผู้มีส่วนได้เสียในสัญญาตามมาตรา หกสิบสี่ทับสอง วรรคหนึ่ง วงเล็บสาม แห่งพระราชบัญญัติสภาตำบลและองค์การบริหารส่วนตำบล พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด และที่แก้ไขเพิ่มเติม เพราะฉะนั้นเนี่ยคำวินิจฉัยให้นายกอบต.พ้นจากตำแหน่งจึงไม่ชอบด้วยกฎหมายนะครับ ก็เป็นแนวคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดที่อรหนึ่งหนึ่งเจ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่